บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากหมู่บ้านช้างเอเวอร์ตัน ชุมชนแห่งรอยยิ้ม เพราะบ้านเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญต่อการดำรงชีวิต บ้านจึงเป็นสถานที่ที่ให้ทั้งความรักและอบอุ่นจากคนในครอบครัว
ได้เห็นชาวบ้าน อยู่กันอย่างดีนะคะ มีสุขอนามัยที่ดี บ้านทุกหลังก็ได้รับการดูแลอย่างดี แล้วก็เขาก็ดีใจนะคะที่เรามาเยี่ยมเยียน มันเป็นความผูกพัน แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจนะคะที่เราชาว Thaibeverage ได้ทำแล้วก็ทำให้ชุมชนมีความสุข แล้วก็ทำให้ชุมชนเข้มแข็ง
หมู่บ้านช้างเอเวอร์ตัน เกิดจากความร่วมมือระหว่างบริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน และสโมสรฟุตบอลเอเวอร์ตัน ได้ลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือฟื้นฟูสภาพความเป็นอยู่หลังเกิดภัยพิบัติสึนามิ โดยการสร้างหมู่บ้านช้างเอเวอร์ตันจำนวน 50 หลัง ที่บ้านน้ำเค็มอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา
เขามีน้ำใจเมตตาคนที่มาอยู่ที่นี่ค่ะ มีใจเมตตามากก็ได้กุศลแหละ ค่ะ พอเราได้ความช่วยเหลือก็มีกำลังใจขึ้นมานะลูกนะ
ณที่แห่งนี้ในพื้นที่เล็กๆ แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น เปี่ยมด้วยน้ำใจที่พร้อมจะหยิบยื่นให้กันและกัน รอยยิ้มแห่งความหวังได้คืนกลับสู่ชาวบ้านในชุมชนอีกครั้ง
ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่หน่วยงานของไทยเบฟนะครับ ท่านผอ.และก็รองผู้ว่าได้มาเยี่ยมชาวบ้านในพื้นที่ แล้วก็ ทางหน่วยงานก็ได้ สนับสนุนงบประมาณมายกบ้านของบ้านเอเวอร์ตันช้างนะครับ ก็ผมในนามตัวแทนหมู่บ้านก็ขอบคุณมาก
ไทยเบฟขอบันทึก หมู่บ้านช้างเอเวอร์ตัน ชุมชนแห่งรอยยิ้ม เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน